สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้เรามาเมา What if นะคะ What if เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้ <laughs> ต้องมาเป็นเพลงนะคะ ก็เป็นหนึ่งในตอนที่พี่ออมค่อนข้างที่จะตั้งตารออยู่พอสมควร เพราะว่าชอบซอมบี้ใช่ไหมแต่อันนี้ก็ <laughs> นิทานของ What if นะคะ มาเวลส่วนใหญ่ก็จะสอนให้เรารู้ว่า อย่ามีเลยค่ะความรัก รู้สึกไหมว่าความรักเนี่ยมันทำให้ชิบหายกันหมดทุกโลกเลยนะคะ น้องภูมามาทักทายด้วยนะคะ คุณนัทยาบอก อี พี นี้คือหายนะมาก อี พี ก่อนก็น่าจะหายนะกว่านะคะ แต่คุณไอซี่ชอบหมอแปลกมากกว่าฉันก็ชอบของหมอแปลกมากกว่า มันคนละแนวกันนะ อันนี้ก็เหมือนกับแบบเป็น เป็นแบบผจญภัยซอมบี้ไปนะคะ คิดว่าการที่วิชั่นโดนดึงมณีเป็น absolute point in time ไหมครับ คิดว่าเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันจะต้อง push push ให้สกาเลตเนี่ย ไปอยากอยากได้คนที่เธอรักกลับมาหรือว่าความสูญเสียมันแบบปลดปล่อยออกไปนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เองเนี่ยความสูญเสียเนี่ยก็เริ่มจากแฮงค์พิมนะคะ แฮงค์พิมนี่ก็ทำคนชิบหายมาเยอะเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้แก๊งใหม่ๆมาแทนนะคะ มีโฮป มีสไปเดอร์แมน แฮปปี้ พี่ฮักนะคะ แบนเนอร์ ชารอนนะคะ แล้วก็มีคนเนี้ยแก๊งแอนท์แมนนะคะ ผีบาบายากา อะไรอย่างเงี้ย มีคนจิ้นปีเตอร์กับโฮปด้วยนะ คุณช็อปแทมนะคะ โอโคเย่ซ้ำสองเขาอยู่ Walking Dead มาหลายซีซั่น เอ้ย พี่อ้อมลืมไปเลยนะว่านางมาจาก Walking Dead นะคะ เพราะว่า Walking Dead เองก็แบบเออไม่ได้ไม่ได้ดูมานานแล้วนะคะโฮปเป็นแม่ปีเตอร์ได้เลยนะ จิ้นไม่ได้ ถ้าปีเตอร์เกินสิบแปดแล้วพี่ออมไม่ถือนะคะ คือถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยไม่ถือ คุณยี่สิบสี่จูนบอกว่าวิงการเดียนด้วยนะ มีวิงการเดียน เออตอนพี่ออมฟังอ่ะพอฟังวิงการเดียนมาแล้วก็แบบอ้าเขาพูดถึงวิงการเดียนด้วยเหรอ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนพูด ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อปีเตอร์สุดหล่อ หรือว่าแอนท์แมนนะคะ แอนท์แมนก็น่าเกลียดมากเลยอ่ะ มาแต่หัวนะคะมีคุณอินเทอร์เน็ตบอกว่าปีปีเตอร์สิบห้าเองครับ เอาเหรอ งั้นก็ไม่ควรนะคะ อย่าไปจิ้นนะคะ <laughs> สกอตพูดนะคะ thank you แต่อันเนี้ยจะบอกว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าดูยาก อาจจะคิดไปเองก็ได้นะ คือดูไม่ออกว่าเป็นแอนท์แมนนึกออกไหม เพราะรู้สึกว่าหน้ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ใกล้เคียงเท่าไหร่อ่ะ คือแบบอันนี้ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยเหมือนมาร์กนะคะ คนนี้ก็งงๆ รู้สึกผู้ชายหน้าเดียวกันหมดเลยนะคะ ชอบความเปี้ยงๆอ่ะ เขาใช้คำว่าอะไรว่าแบลมนะคะ ในซับนะคะ ในซับนะคะ คือมันเหมือนกับสนุกแบบดูผ่านๆนะ มันก็มี moment อะไร มีมงมีมุกนะคะ แล้วใครได้เห็นพ่อบักกี้บ้าง พ่อบักกี้นะคะ อยู่ในอาบน้ำอยู่นะ เซ็กซี่มากนะบักกี้ในตอนนี้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้เองอ่ะ เขาก็แบบว่า จบคู่จิ้นสตั๊กกี้นะ มันจะมีฉากหนึ่งอะตอนที่อยู่บนรถไฟที่เขาบอกว่าเออเราคงมาแบบ at the end of the line ไม่ไม่ได้คู่กันไงหมั่นไส้นะคะ คุณจีโฮบอก Train to Busan นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยเนาะแยมวิสเล่าไปทั่วนะคะ ละครหน้าตาเอกลักษณ์ไม่ชัดเจนมองผ่านๆแยกไม่ออกแต่จริง พี่ออมมีการแบบว่าสับสนอยู่หลายครั้งนะคะ ว่าแบบ ตัวนี้ใครคือมันต้องเอาองค์ประกอบอื่นมาช่วยนะคะ บาบายาก้าคืออะไรคะคือ witch ค่ะ คือผี ใช่ไหมเขาเขาแปลว่าอะไรภาษาไทยนะคะ มันมีเรื่องเล่ามาของบาบายาก้าตั้งแต่ในแอนท์แมนแล้วนะคะ และอันนี้ก็มีแบบว่าเหมือนแม่มดโผล่มาด้วยค่ะ คุณแม่วานด้าของเราในซีรีส์ของตัวเองอะกลายเป็นว่าวานด้าใช่ไหม ดึงดึงไอ้นี่กลับมา ดึงวิชั่นแถมมีลูกเต้าด้วยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เองเนี่ยวิชั่นแบบว่า หาคนให้เมียกินนะคะ แล้วดูพี่พี่แชดวิกของเราก็เจอไปด้วยนะคะ มีคนบอกวานด้าชอบกินผู้ชาย เออเขาเล่าไหมคะว่าวานด้าเป็นซอมบี้ยังไง คือจริงๆมันเริ่มต้นมาจากพิมพ์ใช่ไหมคือพิมพ์เนี่ยไปเอาเมียกลับมา แล้วเมียของพิมพ์เนี่ยกลายเป็นซอมบี้ แล้วพอดึงกลับมาออกจากควอนตัมเนี่ยมันก็ลุกลามไปทั่วเลย แล้วทีนี้กลับมาหาพี่อ่าพี่แคปของเรา พี่แคปเราจะไป assemble อ่ะ แต่ว่าเนื่องจากไวรัสมันเยอะนะคะ มันก็ติดกันไปบานเลยค่ะ บานเลย ผมคิดหรือเปล่าว่าพวกซอมบี้มันเก่งกันเกินไป แต่พี่อมว่าซอมบี้ของซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย จะยังมีเหมือนกับ เขาจะมีสติอยู่เล็กน้อยใช่ไหมไม่ใช่เป็นแบบเหมือน Walking Dead หรือว่าไม่มีสติสัมปชัญญะยังรู้สึกว่ามีรีฟง reflex ใช้ใช้อาวุธอะไรได้นะคะ แต่มันมีจุดที่พี่อมขัดใจเหมือนกันนะ อย่างตอนที่โฮปเองอะที่นางแบบต้องกลายเป็นตัวใหญ่ พี่อมก็ลงรู้สึกเลยว่าทำไมเอาโฮปเป็นตัวใหญ่อะคุณไม่ควรเอาโฮปตัวใหญ่นะ เพราะว่าเขาจะกลายเป็นซอมบี้ซะเองด้วยอะไรแบบเนี้ยเขาบอกแนทไม่มีซอมบี้เฉย เหมือนเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแวบๆนะตอนช่วงต้นเรื่องนะคะ แต่พี่ออมดูไปรอบเดียวคือ อ่าไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามีแนทไหมหรือว่าไม่มีนะคะ คือดิสนีย์อาจจะแบบเผาผีเผาผีสกาเลตไปแล้วนะคะ มณีต่อหน้า What if ผัวมันนึงมณีฆ่าตัวตายอีก วิชั่นนี่อย่างที่คนบอกนะคะ แทบจะกลายเป็นแบบว่า absolute point ไปแล้ว คือต้องตายไปยังไงก็ต้องตาย จะตายด้วยมือเมียหรือว่ามือมันม่วงหรือว่า ตัวเองนะคะ อันนี้มันเหมือนเป็นการเล่าผ่านๆ คือพี่อมยังไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะขมวดไหม แต่คิดว่ายังไงเขาก็ต้องขมวดนะ Doctor Strange เองเนี่ยเขาสามารถพูดคุยกับ Watcher ได้ คือพี่อมถึงชอบตอนที่แล้วมากกว่าด้วย แล้วก็เรื่องราวด้วย แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับแค่มาเล่าในอีก chapter หนึ่ง ซึ่ง เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการแบบขมวดมาในตอนท้ายหรือเปล่านะคะ ธานอสกลายเป็นซอมบี้ได้ไงครับโหดขนาดนี้ มันไม่ discriminate ค่ะ มันไม่เลือกชนชั้นค่ะ ไวรัสเนี่ย มันติดได้ทุกคน ถ้าแบบเป็นมันมีไวรัสซอมบี้จริงๆนะ แล้วมันแบบเป็น airborne เนี่ยนะ ตาย ตายอย่างเดียวนะคะ อยากให้เอาตอนนี้ไปทำหนังไทม์ไลน์หลัก เขาต้องแบบเปิดช่อง เปิดช่องเล็กน้อยให้แบบสานต่อไปยังหนังได้นะคะ คือคนเขาก็ลือมาแบบฮึมๆมาว่าเราจะได้เห็นกัปตันคาร์เตอร์โผล่มาใน live action น่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในในตอนนี้เองนะคะ เราได้เห็นปีเตอร์เนี่ยใส่เสื้อคลุมด้วยนะคะ ดีไม่ดีในเวอร์ชั่นที่เราเห็นในตัวอย่างอ่ะ อาจจะเป็นใน What If ก็ได้ใช่ไหม เพราะใน Spider-Man เราเราที่ที่เราได้ดูตัวอย่างเนี่ย เขาอาจจะมีการแบบ สับขาหลอกเรานะคะ ไม่ชอบบทพูดสกอตนะคะ แต่พี่ออมว่าอันนี้มันโจ๊กค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ตอนที่ฆ่าใครตายอ่ะ คืออันนี้มันเน้นเหมือนกับเป็นแบบ action ผ่านๆเล่าเรื่องไปไง มันไม่ได้มานิ่งทิ้งอารมณ์เท่าไหร่มันเพราะมันไม่ใช่เวอร์ชันที่เรารู้จักใช่ไหมล่ะ ในหลาย moment แบบตอนที่ โฮปเองอ่ะ เข้าปากชารอนแล้วก็แบบระเบิดใช่ไหม หรือว่า ตอนที่ซอมบี้กัปตันกับบักกี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยได้มาแช่อารมณ์อะไรเท่าไหร่ก็แค่แบบเผินๆนะคะ โจ๊กผมว่ารำคาญเยอะไปใช่ไหมคุณนิพัฒน์บอกโจ๊กไม่ให้หดหู่ไปมากกว่านี้ ผมดูแล้วสงสารละครตัวที่รักมาก แต่พี่ออมว่าเขาคงมาปรับอารมณ์มั้ง เพราะว่าอย่างตอนที่แล้วเนี่ย คือคิดว่า Doctor Strange มาเนี่ยมันจะเป็นแบบ evil สนุกสนุกฮาฮาใช่ไหมเพราะต้องมาสู้แบบมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันดีกับเวอร์ชัน evil แต่ที่ไหนได้มีการแบบแฝงความรักตัวหมอแปลกต้องดูแฟนตายเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยมันก็แบบเขาอาจจะกลัวว่าเราจะ down เกินไปนะคะ ในอันนี้ก็เลยมีการแบบ เน้นมุกอะไรซะเยอะ เนาะเน้นโจ๊กอะไรแบบเนี้ยอยากให้วานด้ามาเยอะๆเหรอ ตอนต่อไปอ่ะตอนต่อไปเป็นเป็นตอนอะไรมีใครรู้บ้างคะผมชอบเพราะจะต่อซีซั่นสองเหรอ อันนี้เขาจริงๆมันต้องมีสิบตอนใช่ไหมแต่ว่า pandemic ทำไม่ทันนะคะเขาก็เลยจะทำเป็นเก้าตอนแล้วตอนที่แบบอั้นไว้เนี่ยก็จะไปในซีซั่นสองแต่ถ้าพูดแบบเปิดมาอย่างนี้แล้วนะว่า จากสิบ episode เหลือเก้าแล้วไปต่อซีซั่นสองมันต้องจบแบบไม่เคลียร์แน่เลยมันต้องจบแบบค้างๆคาๆแล้วก็เออค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ขายของนะคะอ่าค้างแบบโลกินะคะ yes เดากันว่าตอนตอนปาร์ตี้ทอเหรอ ตอนต่อไปใช่ไหมพี่ออมชอบชุดนี้เหมือนกันนะ ชุดของแฮปปี้นะคะ I'm not single I'm saving myself for ต่อนะคะ ไม่ได้โสดค่ะเก็บตัวไว้ให้พี่ทอนะคะอ่ะช่วงนี้ช่วงโบนัสค่ะ ใครอยากถามอะไรถามมาได้เลย เห็นคนถามพี่ออมเรื่อง Shang-Chi ยังไม่ได้ดูค่ะ พี่ออมจะรอเอ่อ ไม่รอดูในโรงหนัง ก็ รอดูใน Disney Plus นะคะ อย่าเม้น spoil Shang-Chi นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขายังไม่ได้ดูใช่ไหมแล้วเขาก็อยากจะเก็บเก็บความบริสุทธิ์เอาไว้ มีคนถามว่ากระแส Shang-Chi ในต่างประเทศเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่อมเห็นแวบๆนะคะว่ารีวิวเนี่ยใน Rotten Tomato อะไรดีมาก เสียงตอบรับก็ดีนะคะ แต่ก็มีบางเสียงก็บอกว่าแหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก พี่อมโดน spoil Shang-Chi ไปกี่ฉากแล้วครับ ยังไม่โดนเลยนะคะ ใน YouTube อ่ะ พี่ออมหลีกเลี่ยงดูอะไรที่เป็นมาเวล ทั้งหมดเลย เพราะว่ากลัวค่ะ เวลาที่เราดูคลิปอะไรแบบเนี้ย มันจะชอบ recommend อะไรที่มันใกล้เคียงกันใช่ไหม ถ้าเราดูอะไรเกี่ยวกับมาเวลปั๊บ สักพักหนึ่งมันก็จะ recommend อะไรที่มันเป็นมาเวล พี่ออมก็เลยไม่ดูอะไรเกี่ยวกับมาเวลเลยนะคะ กลัวค่ะ <laughs> กลัวโดน spoil นะคะ และยังไม่พอนะคะ ใน Twitter เนี่ย พี่ออม mute คำว่า Shang-Chi Ten Rings กลัวโดน spoil นะคะ ทางบ้านโดน spoil กันยัง นี่คือหน้าจอ YouTube ของพี่ออมใช่ไหม คือถ้าเราดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคอย recommend มาให้เราเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่เสี่ยง น้อยที่สุดก็คือช่วงนี้ไม่ต้องดูอะไรมาเวลนะคะ ผมเป็นคนชอบดู spoil นะคะ คือถ้าชอบดู spoil ไม่เป็นอะไรหรอก คือบางเรื่องเนี่ยพี่ออมก็ได้ แต่บางเรื่องเนี่ยพี่ออมก็อยากจะเก็บความแบบ ความ virgin เอาไว้นิดหนึ่งนะคะ แต่พี่ออมคิดว่าใครดู spoil อะไรพี่ออมก็ไม่ได้ไม่ได้ขัดอะไรนะคะ คือใครอยากดู spoil ก็ไปดู spoil ใครไม่อยากดูก็เลี่ยง แต่ถ้าใครใครที่แบบฉันไม่ได้อยากรู้ spoil แล้วเหมือนกับคนจงใจมา spoil มันก็อาจจะแย่นิดหนึ่งนะคะ ดีใจที่พี่ออมไม่ได้เข้า TikTok เพราะว่า TikTok มันไม่มีแบบ มันไม่มี thumbnail ให้เราเลี่ยงใช่ไหม คือมันเหมือนกับปัดปัดปัดไปเลยอะเนาะ ผมโดน spoil แล้วแต่ว่ามี end credit กี่อันคะ ใครที่รู้แล้วนะคะ บอกบอกจำนวนก็ได้ end credit นะคะ ไม่ไม่น่าอย่า spoil เนื้อหานะ แค่บอกว่ามีกี่อันนะคะเผื่อคนที่ไปดูเนี่ยจะได้รอ แต่ว่าบ้านเรานี่ก็คือเขาบอกว่าถ้าถ้าโรงหนังมันจะได้เปิดเนี่ย เราก็ อาจจะได้ดูนะคะ ช่วงเดือนตุลาเขาบอก แต่ว่าหลบ spoil นี่รู้สึกยากมากค่ะ เราต้องทำท่านี้นะคะ หลบ spoil แบบ หลบไม่ได้สักทีนะคะ ถ้าเปิดแม่นัทจะฉายอยู่ไหม จริงๆ พี่อ้อมก็อยากให้เขาเอาลง อย่างน้อยก็เอามาฉายโรงนะ แต่ก็ไม่รู้นะคะ แต่คือถ้าสมมติว่าลงโรงเนี่ย คิวมันจะแน่นมาก ตอนนี้เขาก็ทยอยเอาพวก Conjuring ลงแล้วใช่ไหม มี Conjuring Suicide ก็ไม่รู้จะเอาลงหรือเปล่านะคะ พูดถึง Suicide แล้วนี่อยากจะโฆษณาให้เขาสักนิดนึงนะเห็น bucket ไอ้นี่ป่ะ bucket Suicide นะคะ เมเจอร์ส่งมาให้ thank you นะคะอ่ะหนึ่งตุลาเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณซานเชสนะคะ ถ้าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็น่าดู แต่ถ้าสมมติว่ามันเปิดแล้วเนี่ย มันจะมีไม่รู้ว่าคิวมันจะเป็นยังไงถูกไหม คือถ้ามันมี Shang-Chi เรื่องเดียว คนก็อาจจะแห่ไปดูก็ได้ แต่ทีนี้มันมี Shang-Chi มี เอฟ ไนน์ มี Black Widow มี Suicide Squad มีอะไรอีกไหมที่เราตกหล่น คือมันต้องมาแย่งโรงหนังกันอีกเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกเรื่องไหนมาลงนะคะ คุณทารินบอกว่าไม่ต้องที่ไหนหรอกมาเวลปล่อยคลิปเองเกือบทั้งเรื่องแล้วครับ อันนี้มันต้องเป็น balance เนอะเหมือนกับมาเวลเนี่ยเขาก็อยากจะแบบโฆษณาให้คนที่ประเทศที่โรงหนังมันเปิดแล้วอะ่ะ คือเห็นแล้วก็ทำให้อยากดูอะไรแบบเนี้ย คือแบบมายั่วไง คือถ้าเก็บไว้คนไม่รู้ว่ามีอะไรเด็ดๆ คนก็ไม่ไปดูใช่ไหมล่ะเขาก็เลยแบบพยายามจะแย้มนะคะ ช่วงนี้พี่อมก็เลยพยายามที่จะแบบเลี่ยงๆนะคะ คุณพักวัฒน์บอกว่าถอนฉายไปแล้วนะครับ รอลง Disney Plus อย่างเดียวเหรอ แง นอกจาก Shang-Chi แล้วนะ มันยังมีไอ้นี่ด้วยใช่ไหม เห็นคนเม้นแวบๆนะคะ The Matrix ชื่ออะไรนะ Matrix ใช่ไหม Resurrection ใช่ไหม เขาบอกว่าจะมาวัน Thursday ค่ะ Thursday คือวันพฤหัสนะคะ นี่ นี่ค่ะ เอาโปสเตอร์มาด้วย โปสเตอร์ที่มี pill red pill blue pill อะ red pill the choice is yours ตั้งตารอกันหรือเปล่าคะ เอ๊ะอันนี้เขากลับกำกับคนเดียวหรือสองคนน่ะ คู่พี่สาววาชาวสกี้อะไรอะ คนเดียวหรือสองคนลาน่าหรือลาล่าก็ไม่รู้นะ แต่คือพี่ออมกลัวกลัวในแบบ trap ของไซไฟ คือไซไฟเองเนี่ย บางทีมันให้อารมณ์เหมือนกับหนังใหญ่ยักษ์ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฐานแฟนจริงๆอ่ะพี่ออมรู้สึกฐานแฟนไซไฟไม่ค่อย mass เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ มี Dune อีกเรื่องหนึ่ง Dune อันนี้ก็ไซไฟนะคะ คุณเติร์ดบอกคนเดียวนะคะ thank you นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ออมขอบอกลาเป็นทางการก่อนดีกว่านะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูกันสดๆนะคะ thank you ทุกคนที่พิมพ์กันอย่างสุภาพด้วยนะ แล้วถ้าใครนะคะ พี่ออมตกหล่นแชทไปขออภัยมาณที่นี้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ love you see you later alligator <laughs> กดผิด ดิฉันกดผิด จะกดเอามาอัพกดจริงๆแล้ว ending bye.